สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบน่าตื่นเต้นมากๆ จากจีนยุคหินใหม่มาคุยกันค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นการค้นพบทางโบราณคดีที่เอ่อใช้เทคโนโลยี DNA โบราณเข้ามาช่วยไขปริศนา แล้วผลที่ได้นี่ โหบอกเลยว่าอาจจะทำให้เราต้องมองภาพสังคมมนุษย์ยุคแรกเริ่มกันใหม่เลยทีเดียวค่ะ
ใช่ครับ เรื่องที่เราจะมาลงลึกกันวันนี้คือการใช้ DNA โบราณ หรือที่เรียกกันว่า aDNA เนี่ยนะครับ ส่องเข้าไปดูโครงสร้างทางสังคมของผู้คนเมื่อประมาณเอ่อ สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พันเจ็ดร้อย ปีก่อน
ค่ะ
หลักๆ เลยคือที่แหล่งโบราณคดีชื่อ Fujia ในมณฑลซานตง ซึ่งผลการวิเคราะห์นี้ให้ภาพที่แบบว่าประหลาดใจมากๆครับ แล้วก็ท้าทายความคิดเดิมๆเกี่ยวกับวิวัฒนาการสังคมมนุษย์เลย
อืม ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งรายงานการขุดค้นโดยตรง ผลศึกษาพันธุกรรมที่ตีพิมพ์ในวารสารดัง ๆ อย่าง Nature
ครับ
แล้วก็มีบทความวิเคราะห์จาก Archaeology Magazine Sixth Tone แล้วก็งานวิจัยอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือชวนกันมาแกะรอยครับว่าไอ้เจ้า DNA โบราณเนี่ยมันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับชีวิตครอบครัว การจัดระเบียบสังคมของคนยุคหินใหม่ในจีน
ค่ะ
โดยเฉพาะที่ Fujia ที่ดูเหมือนจะเป็นเคสที่แบบว่าหาได้ยากมากๆของสังคมที่สืบสายเลือดทางแม่ หรือมาตาสายที่เราเรียกกัน ซึ่งปกติเราหาหลักฐานตรงๆ แบบนี้ได้ยากมากเลยครับ
พอพูดถึงเรื่องสังคมสืบสายเลือดทางแม่นี่ก็นึกถึงทฤษฎีเก่าๆเลยนะคะ ศตวรรษที่ สิบเก้า นู้นเลย พวกบาโคเฟน เองเกิลส์ มอร์แกน ที่เคยบอกว่า เอ๊ะ สังคมยุคแรกเริ่มอาจจะเป็นแบบนี้กันมาก่อน
ใช่ครับครับ
ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นแบบปิตสายที่อำนาจตกทอดทางผู้ชายที่เราเห็นบ่อยกว่าในประวัติศาสตร์อะค่ะ
ถูกต้องครับ แต่ว่าทฤษฎีพวกนั้นส่วนใหญ่ก็เป็นการคาดการณ์หรืออิงจากเอ่อการศึกษาชนเผ่าในยุคหลังๆ มากกว่า
อ๋อ ค่ะ
การจะหาหลักฐานจริง ๆ สมัยยุคหินใหม่ เมื่อหลายพันปีก่อนว่าเขาจัดระเบียบกันแบบไหนเนี่ยมันยากมากครับ ส่วนใหญ่ก็ได้แต่ตีความจากพวกหลุมศพของในหลุม ผังหมู่บ้านอะไรพวกนี้ ซึ่งมันก็ตีความได้หลายแง่ครับ
แต่ตอนนี้เหมือนว่า DNA โบราณกำลังจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมสำคัญเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ เทคโนโลยี aDNA เนี่ยทำให้เราวิเคราะห์เอ่อสารพันธุกรรมจากกระดูกฟันของคนโบราณได้โดยตรงเลย
ค่ะ
ทำให้รู้ความสัมพันธ์ทางสายเลือดได้เลย มันเหมือนแบบว่าเปิดประตูมิติให้เราเห็นโครงสร้างครอบครัวเครือญาติในอดีตได้ชัดขึ้นมาก ๆ อย่างที่ไม่เคยทำได้มาก่อน
งั้นเรามาพุ่งเป้าไปที่แหล่งที่ฮือฮาที่สุดกันก่อนเลยค่ะ Fujia ที่ว่าเนี่ยอยู่ตรงไหนยังไงคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ Fujia เนี่ยตั้งอยู่ที่มณฑลซานตง ทางตะวันออกของจีนครับ ใกล้ๆชายฝั่งทะเลเหลือง
อ๋อค่ะ
จัดอยู่ในช่วงปลายๆของวัฒนธรรม Dawenkou ซึ่งเป็นวัฒนธรรมยุคหินใหม่ที่รุ่งเรืองในแถบนั้น อายุของแหล่ง Fujia ก็ราวๆเอ่อ สองพัน เจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตศักราชครับ หรือประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ ถึง สี่พันห้าร้อย ปีมาแล้ว
แล้วอะไรที่นักโบราณคดีเขาเจอที่ Fujia คะถึงกับต้องเอา DNA มาช่วยไขปริศนา
จุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ คือเขาเจอพื้นที่ฝังศพ หรือสุสานขนาดใหญ่สองแห่งที่อยู่แยกกันชัดเจนเลย
สองแห่งเลยเหรอคะ
ครับ สุสานทิศเหนือ Fujian North กับสุสานทิศใต้ Fujian South แล้วทั้งสองสุสานเนี่ยใช้งานต่อเนื่องกันนานมากครับ ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ปี หรือราวๆ สิบ ชั่วอายุคนได้
โห นานมาก
แค่นี้ก็บอกแล้วว่าชุมชนนี้มั่นคง ปักหลักนาน แต่คำถามคือทำไมต้องแยกสุสานเป็นสองแห่ง มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
นั่นสิคะ แยกกันชัดเจนใช้งานนานขนาดนี้มันต้องมีกฎอะไรบางอย่างแน่ๆ โอเคค่ะ งั้นเรามาเอ่อมาเจาะตรงนี้กัน พอทีมวิจัยเขาเอาโครงกระดูกจากทั้งสองสุสานมาวิเคราะห์ DNA ผลมันน่าทึ่งขนาดไหนคะ อาจจะต้องอธิบายหลักการนิดนึงก่อนไหมคะเผื่อบางท่านอาจจะยังไม่คุ้นเคย
ได้ครับ การวิเคราะห์หลักๆ เนี่ยจะดู DNA สอง ส่วนสำคัญนะครับ หนึ่ง คือ mitochondrial DNA หรือ mtDNA
ค่ะ
อันนี้จะพิเศษตรงที่มันถ่ายทอดจากแม่ไปสู่ลูกๆทุกคนเท่านั้นครับ ไม่ว่าหญิงหรือชาย ก็คือเหมือนเป็นตราประทับบอกสายตระกูลฝั่งแม่ได้เลย
อ๋อค่ะ กับอีกส่วนคือ DNA บนโครโมโซม Y ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ Y chromosome DNA อันนี้ตรงข้าม คือถ่ายทอดจากพ่อไปสู่ลูกชายเท่านั้นทำให้เราตามสายตระกูลฝั่งพ่อได้
ค่ะ
ถูกต้องครับ ทีนี้พอมาดูผลที่ Fujia โอ้โห มันเซอร์ไพรส์มากครับ เริ่มจาก mtDNA ก่อนนะ ในสุสานทิศเหนือเนี่ย โครงกระดูก สิบสี่ ร่างที่วิเคราะห์ได้ พบว่าทุกร่างเลยนะครับ
ทุกร่าง
ครับ มี mtDNA haplogroup ซึ่งก็เหมือนเป็นสายตระกูลใหญ่ฝั่งแม่แบบเดียวกันเป๊ะ คือชนิด เอ็ม แปด เอ สาม ไม่มีแบบอื่นปนเลย
ทุกร่างเลยเหรอคะ นี่มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่มีกฎเกณฑ์อะไรที่เข้มงวดมากๆ แล้วสุสานใต้ล่ะคะ เหมือนกันไหม
สุสานใต้ก็pattern เดียวกันเลยครับ แต่เป็นอีกสายตระกูลหนึ่ง จาก สี่สิบหก ร่างที่วิเคราะห์เนี่ย มีถึง สี่สิบสี่ ร่างที่มี mtDNA haplogroup แบบ ดี ห้า บี หนึ่ง บี เหมือนกันหมดเลย
โห
มีแค่ สอง ร่างที่ต่างออกไป แสดงว่าคนในสุสานใต้ ก็สืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษร่วมทางฝั่งแม่ อีกสายหนึ่ง ที่ต่างจากสุสานเหนืออย่างชัดเจนเลยครับ
โห ชัดเจนมาก เหมือนกับว่าสุสานเหนือคือตระกูลแม่ A สุสานใต้คือตระกูลแม่ B แล้ว Y DNA ของพวกผู้ชายล่ะคะ มันแบ่งตามสุสานแบบนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
นี่นะครับ คือจุดที่แบบว่าพลิกเลย ผล Y DNA มันตรงกันข้ามเลยครับ
อ้าวเหรอคะ
คือพบความหลากหลายทางพันธุกรรมสูงมากในหมู่ผู้ชาย ผู้ชายที่ฝังในสุสานทั้งสองแห่งเนี่ยมาจากสายตระกูลฝั่งพ่อที่แตกต่างกันเยอะแยะไปหมดเลยครับ
ค่ะ
และที่สำคัญคือ ไม่มีการแบ่งแยกตามสุสานเหนือใต้อย่างชัดเจนเหมือน mtDNA มีการปะปนกันของผู้ชายจากสาย Y DNA ต่างๆ ทั้งในสุสานเหนือและสุสานใต้
ตรงนี้แหละค่ะที่แบบน่าสนใจสุดๆ ถ้าสายแม่ เอ็ม ที DNA แบ่งชัดเจนตามสุสาน แต่สายพ่อ Y DNA กลับหลากหลายและปะปนกัน พอจะเดาได้ไหมคะว่ามันสะท้อนภาพสังคมแบบไหน มันแทบจะตะโกนออกมาเลยนะคะว่า ผู้หญิงอยู่ที่เดิม ส่วนผู้ชายอาจจะมาจากที่อื่น หรือย้ายไปมา
ใช่ครับ ใช่เลย นั่นคือการตีความที่สมเหตุสมผลที่สุด แล้วก็นักวิจัยค่อนข้างมั่นใจเลยครับ หลักฐานนี้ชี้ไว้ที่ภาพของสังคมที่ประกอบด้วย สอง กลุ่มตระกูลใหญ่ ที่สืบสายเลือดทางแม่ หรือ two clan matrilineal community อย่างชัดเจน
อืม
กฎการฝังศพที่นี่คือยึดตามตระกูลแม่เป็นหลัก ใครเกิดจากแม่ตระกูลไหน ก็ต้องถูกฝังในสุสานของตระกูลนั้น ผู้หญิงจะอยู่กับตระกูลแม่ตัวเองตลอดชีวิตครับ
ค่ะ
ส่วนผู้ชายเนี่ยแม้จะเกิดในตระกูลแม่ตระกูลหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่าพอแต่งงานอาจจะย้ายไปอยู่กับภรรยา หรืออาจจะมีผู้ชายจากกลุ่มอื่นย้ายเข้ามา แต่ไม่ว่ายังไงพอเสียชีวิต ก็จะถูกนำกลับมาฝังรวมกับญาติญาติในสายเลือดแม่ของตัวเอง
เหมือนกับว่าอัตลักษณ์ทางสังคมที่สำคัญที่สุด ที่กำหนดว่าใครเป็นพวกเราจนถึงขั้นกำหนดสุสานเลยเนี่ย คือสายเลือดแม่ ไม่ใช่สายเลือดพ่อ หรือแม้แต่สถานะสมรสเหรอคะ
ถูกต้องครับ และมันไม่ใช่แค่แบ่งเป็น สอง กลุ่มเฉยๆนะครับ การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ทางเครือญาติ หรือ kinship analysis ที่ละเอียดลงไปอีกเนี่ย
ค่ะ มีอะไรอีกคะ
พบว่ามีความสัมพันธ์ทางสายเลือดที่ใกล้ชิดกันหลายระดับเลย ตั้งแต่ญาติลำดับที่ สอง ถึง หก เนี่ย ทั้งภายในสุสานเดียวกัน และที่สำคัญคือระหว่างสองสุสานด้วยครับ
อ้าว จริงเหรอคะ แสดงว่าสองตระกูลนี้ไม่ได้แยกขาดจากกัน แต่เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนเดียวกัน มีการแต่งงานข้ามกลุ่มกัน
ใช่เลยครับ พวกเขาคือชุมชนใหญ่ชุมชนเดียว ที่มีความสัมพันธ์กันใกล้ชิด มีการแลกเปลี่ยนคู่ครองกันระหว่างสองกลุ่มตระกูล
อืม อือหือ
แต่ยังคงรักษาโครงสร้างการแบ่งกลุ่มตามสายแม่ไว้อย่างเหนียวแน่น แล้วการฝังศพก็ไม่ได้จัดกลุ่มตามครอบครัวเดียว พ่อแม่ลูกเสมอไป มันยิ่งตอกย้ำว่าอัตลักษณ์กลุ่มตระกูลแม่เนี่ยสำคัญเหนือกว่าความสัมพันธ์แบบครอบครัวนิวเคลียร์ในบริบทนี้เลยครับ
โห
นี่คือหลักฐาน DNA ชิ้นโบแดงชิ้นแรกๆเลยนะครับ ที่ยืนยันสังคมมาตาสายในเอเชียตะวันออกยุคหินใหม่ ซึ่งนักทฤษฎีเคยเถียงกันมานาน แต่หาข้อพิสูจน์ยาก นี่ไม่ใช่แค่เรื่องแปลกนะครับ แต่มันเป็นการพลิกหน้าประวัติศาสตร์สังคมเลยทีเดียว
เป็นภาพที่ชัดเจนแล้วก็น่าทึ่งมากจริง ๆ ค่ะ แล้วนอกเหนือจากโครงสร้างสังคมแบบมาตาสายนี้ มีหลักฐานอื่นที่บอกเล่าวิถีชีวิตของคนที่ Fujia อีกไหมคะ เช่น พวกเขากินอะไรใช้ชีวิตแบบไหน
มีครับ มีการวิเคราะห์ไอโซโทปเสถียรหรือ stable isotope analysis จากกระดูกและฟันด้วยครับ อันนี้ให้ข้อมูลเรื่องอาหาร การเคลื่อนย้าย
ค่ะ
ด้านอาหารเนี่ยไอโซโทปคาร์บอนบอกว่าพวกเขาเป็นเกษตรกรเต็มตัวเลย พึ่งพาข้าวฟ่างฟ็อกซ์เทลข้าวฟ่างหางกระรอกเป็นหลัก ซึ่งก็ตรงกับพืชหลักในจีนเหนือยุคนั้นนะครับ
ค่ะ
มีการเลี้ยงสุกรเสริมด้วย แล้วก็อาจจะมีอาหารจากทะเลหรือน้ำจืดบ้างเล็กน้อย เพราะอยู่ไม่ไกลจากชายฝั่ง
เป็นเกษตรกรปลูกข้าวฟ่าง แล้วเรื่องการย้ายถิ่นฐานล่ะคะ พวกเขาเร่ร่อนหรือว่าปักหลักอยู่กับที่
อันนี้ก็น่าสนใจครับ ไอโซโทปสตรอนเชียม ซึ่งมันจะสะท้อนถึงธรณีวิทยาของพื้นที่ที่คนคนนั้นโตขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พบว่าค่าในโครงกระดูกที่ Fujia มีความหลากหลายน้อยมากๆ หรือเรียกว่ามีช่วงแคบสุดๆเลย
อ๋อ
แล้วค่าที่ได้ก็ตรงกับค่าทางธรณีวิทยาของหินแถวนั้น พอดีเป๊ะ มันบอกเราว่าคนส่วนใหญ่ที่นี่แทบไม่มีการเคลื่อนย้ายถิ่นฐานเลยครับ พวกเขาน่าจะเกิด โต ใช้ชีวิต ทำไร่ทำนาแล้วก็ตายลงในพื้นที่เดิมนี้แหละ
สรุปก็คือเป็นชุมชนเกษตรกรมาตาสายที่ปักหลักมั่นคง อยู่กับที่ไม่ค่อยย้ายไปไหน แล้วลักษณะทางสังคมโดยรวมล่ะคะ ดูเป็นสังคมที่ซับซ้อน มีชนชั้น มีความเหลื่อมล้ำ รวยจนต่างกันมากไหมคะ
จากหลักฐานโบราณคดีอื่น ๆ ประกอบกันนะครับ อย่างเช่น เครื่องปั้นดินเผาที่ค่อนข้างเรียบง่าย ไม่ได้วิจิตรพิสดารมาก
ค่ะ
ของใช้ที่ใส่ในหลุมศพก็ไม่ได้หรูหราแตกต่างกันมากนักทำให้ตีความได้ว่าสังคมที่ Fujia เนี่ยน่าจะเป็นชุมชนที่ค่อนข้างเรียบง่ายครับ มีความเสมอภาคทางสังคมค่อนข้างสูง
อืม สัญญาณความเหลื่อมล้ำทางฐานะ หรือสถานะทางสังคมมีน้อย แล้วก็อาจจะมีการติดต่อค้าขายกับข้างนอกไม่มากนัก ถ้าเทียบกับแหล่งวัฒนธรรม Dawenkou อื่น ๆ ในยุคใกล้ ๆ กันอย่างเจียวเจีย หรือกังชัง ที่ดูจะมีหลักฐานความซับซ้อน มีชนชั้นปกครอง ความเหลื่อมล้ำมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ แต่งงานล่ะคะ มีอะไรที่ DNA บอกเพิ่มเติมอีกไหมคะ
มีครับ มีการวิเคราะห์อีกอย่างเรียกว่า runs of homozygosity หรือ อาร์ โอ เอช
ค่ะ อาร์ โอ เอช
ซึ่งถ้าจะอธิบายง่าย ๆ มันคล้ายกับการมองหาลายเซ็นทางพันธุกรรม ที่บอกว่าพ่อแม่มาจากกลุ่มประชากรเดียวกันที่ค่อนข้างปิดมานาน
อ๋อค่ะ
ถ้าเราเห็นลายเซ็นนี้เยอะๆ ก็แปลว่าคนในชุมชนนี้มักจะแต่งงานกันเองภายในกลุ่ม ไม่ค่อยรับคนนอกเข้ามามากนัก ซึ่งที่ Fujia เนี่ยเจอลายเซ็นแบบนี้ค่อนข้างสูงครับ บ่งชี้ถึงระดับการแต่งงานในกลุ่ม หรือ endogamy ที่สูง
การแต่งงานในกลุ่มสูงนี่มันต่างจากที่อื่นในยุคเดียวกันเหรอคะ
ดูเหมือนจะต่างนะครับ อย่างในยุคยุโรปยุคหินใหม่ เรามักจะเจอสัญญาณของการแต่งงานนอกกลุ่ม โดยเฉพาะฝ่ายหญิง คือผู้หญิงย้ายออกไป หรือในแหล่งอื่น ๆ ในเอเชียตะวันออกเอง ก็มักจะมีค่า อาร์ โอ เอช ต่ำกว่านี้ แสดงว่าการแต่งงานในกลุ่มที่สูงของ Fujia เป็นลักษณะที่ค่อนข้างเด่นครับ
หมายถึงว่าเขาแต่งงานกับญาติสนิทกันเองมาก ๆ หรือเปล่าคะแบบพี่น้องอะไรแบบเนี้ย
เอ่อ ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นครับ การวิเคราะห์ได้ได้บอกว่ามีการแต่งงานระหว่างพี่น้องแท้ ๆ หรือญาติลำดับแรกบ่อยนะครับ แต่มันสะท้อนว่ากลุ่มประชากรที่เขาเลือกคู่ครองมันค่อนข้างจำกัดและปิด
อ๋อค่ะ
อยู่ในวงเดิมๆ ต่อเนื่องกันนานหลายชั่วอายุคน จนทุกคนในชุมชนก็มีความเกี่ยวพันทางสายเลือดกันอยู่ไม่มากก็น้อยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
มีสมมุติฐานหนึ่งที่น่าสนใจจากนักวิจัยนะครับ เขาเสนอว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า ผู้ชาย Fujia อาจจะแต่งงานกับผู้หญิงจากชุมชนใกล้เคียง ซึ่งอาจจะยังเป็นกลุ่ม Dawenkou เหมือนกัน แต่พวกเขายังคงรักษาอำนาจ ความผูกพัน สถานะทางสังคมไว้กับตระกูลแม่ของตัวเองที่ Fujia เป็นหลัก
อืม
รูปแบบนี้อาจจะช่วยอธิบายได้ว่าทำไมถึงมีการแต่งงานในกลุ่มเอนโดแกมีที่สูง แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถรักษาโครงสร้างสังคมแบบมาตาสาย ที่ผู้หญิงเป็นศูนย์กลางของตระกูลไว้ได้อย่างมั่นคงยาวนานครับ
เป็นภาพที่ซับซ้อนแต่ก็น่าคิดตามมาก ๆ เลยค่ะ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพเปรียบเทียบที่ชัดเจนขึ้น ลองขยับไปดูอีกแหล่งโบราณคดีหนึ่งไหมคะ ที่การศึกษา DNA ให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลย นั่นคือแหล่งโบราณคดีป่าหลี่กังค่ะ
ได้เลยครับ ปาลีกังนี่ก็เป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญมาก ๆ อีกแห่งหนึ่ง อยู่ในมณฑลเหอหนานครับ
ค่ะ เหอหนาน
ทำเลที่ตั้งถือว่าน่าสนใจ เพราะเป็นเหมือนจุดนัดพบ ระหว่างเขตวัฒนธรรมลุ่มแม่น้ำเหลืองทางเหนือ ที่เน้นปลูกข้าวฟ่าง กับลุ่มแม่น้ำแยงซีทางใต้ที่เน้นปลูกข้าว
อ๋อ จุดเชื่อมต่อเลยนะคะ
ใช่ครับทำให้ที่นี่เป็นเหมือนหน้าต่างบานใหญ่ ให้เราศึกษาปฏิสัมพันธ์ การผสมผสานของวัฒนธรรมเกษตรสองแบบนี้
แล้วช่วงเวลาของปาหลีกังล่ะคะ เก่าแก่แค่ไหน
ปาลีกังนี่มีคนอยู่อาศัยต่อเนื่องยาวนานมากๆครับ ตั้งแต่ราว แปดพันห้าร้อย ปีไปจนถึงประมาณ สองพันห้าร้อย ปีก่อน
โอ้โห นานมาก
ครับ ครอบคลุมตั้งแต่ยุคหินกลาง ยุคหินใหม่ ไปจนถึงยุคสำริดตอนปลายเลย และที่น่าสนใจคือ ในช่วงเวลาเหล่านี้ มีการเปลี่ยนแปลงจากการปลูกข้าว หันมาเน้นปลูกข้าวฟ่างมากขึ้นด้วยครับ
การศึกษา DNA ที่ปาลิกังให้ภาพรวมอะไรบ้างคะ
ทีมวิจัยเขาวิเคราะห์จีโนมของโครงกระดูก ห้าสิบแปด ร่าง จากหลายช่วงเวลาเลยนะครับ พบว่าตั้งแต่ยุคแรก ๆ เนี่ย ประชากรที่นี่ก็มีการผสมผสานทางพันธุกรรม ระหว่างกลุ่มคนจากเอเชียตะวันออกตอนเหนือกับตอนใต้อยู่แล้ว
ค่ะ แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือ การเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมที่เห็นจากหลักฐานโบราณคดี อย่างรูปแบบเครื่องปั้นดินเผา หรือเทคนิคการเกษตรเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมของประชากรเสมอไป
อันนี้หมายความว่ายังไงคะ ขยายความหน่อยค่ะ
หมายความว่านวัตกรรมหรือแนวคิดใหม่ๆ มันแพร่กระจายไปสู่กลุ่มคนอื่นได้ โดยไม่จำเป็นต้องมีการอพยพย้ายถิ่นฐานของคนกลุ่มใหญ่เสมอไปครับ
อ๋อ อาจจะแค่แลกเปลี่ยนความรู้กัน
ใช่ครับ อาจจะเป็นแค่การแลกเปลี่ยนความรู้เรียนรู้ซึ่งกันและกัน อย่างไรก็ตาม มีช่วงหนึ่งที่เห็นการเปลี่ยนแปลงทางพันธุกรรมชัดเจน คือราวๆ พันสี่ร้อย ปีก่อน
ค่ะ นักวิจัยสันนิษฐานว่าอาจจะเกี่ยวกับเอ่อภาวะโลกร้อน หรือความแห้งแล้งที่ผลักดันให้กลุ่มคนทางใต้ที่ปลูกข้าว อพยพขึ้นเหนือมากขึ้นทำให้สัดส่วนพันธุกรรมแบบทางใต้ในประชากรที่ปาลีกังเพิ่มสูงขึ้นครับ
แล้วมีประเด็นเรื่องโครงสร้างสังคมเหมือนที่ Fujia ไหมคะ ที่ป่าลิกัง
มีครับ และเป็นประเด็นที่แบบว่าตรงกันข้ามกับ Fujia อย่างสิ้นเชิงเลย
จริงเหรอคะ
คือการค้นพบจากหลุมฝังศพรวมขนาดใหญ่หลุมหนึ่ง เรียกว่า เอ็ม สิบสาม
ค่ะ เอ็ม สิบสาม
ในหลุมนี้เจอโครงกระดูกเกิน เก้าสิบ ร่างเลยครับ ทีมวิจัยวิเคราะห์ DNA ไป เจ็ดสิบห้า ร่าง
ผลออกมาเป็นยังไงคะ ลุ้นตามเลยค่ะ
ผล Y โครโมโซม DNA ของผู้ชาย ปรากฏว่าผู้ชายทั้งหมดในหลุม เอ็ม สิบสาม นี้มาจากสายสกุลฝั่งพ่อ หรือ Y โครโมโซม lineage เดียวกันหมดเลยครับ
ฮะ ทั้งหมดเลย
ครับ แต่พอไปดู เอ็ม ที DNA ของผู้หญิงในหลุมเดียวกันกลับพบว่ามีความหลากหลายมาก มาจากสายตระกูลฝั่งแม่หลายสายปะปนกันอยู่
โอ้โห นี่มันเหมือนเอาฟิล์ม negative ของ Fujia มาดูเลยนะคะเนี่ย ที่ Fujia สายแม่เหมือนกันหมด สายพ่อหลากหลาย ที่นี่สายพ่อเหมือนกันหมด สายแม่หลากหลาย
ใช่ครับ สิ่งที่น่าสนใจคือ รูปแบบนี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนมากของสังคมแบบปิตาสาย patrilineal ที่สืบสายสกุลทางพ่อ
ค่ะ
และน่าจะมีการตั้งถิ่นฐานตามฝ่ายชาย หรือ patrilocal ด้วย คือผู้ชายจะอยู่กับตระกูลและชุมชนเดิมของตัวเองตลอดชีวิต แล้วผู้หญิงจากกลุ่มอื่นจะเป็นฝ่ายแต่งงานย้ายเข้ามาอยู่
อ๋อ ผู้หญิงย้ายเข้า
ครับ หลุมฝัง เอ็ม สิบสาม นี่น่าจะเป็นตัวแทนของกลุ่มเครือญาติฝ่ายชายขนาดใหญ่กลุ่มเดียว ซึ่งอาจมีสมาชิกทั้งหมดราวๆ สองร้อย คนในตอนนั้น ถือเป็นหนึ่งในตัวอย่างแรก ๆ ของสังคมแบบปิตาสาย ที่ได้รับการยืนยันด้วยหลักฐาน DNA โดยตรงในเอเชียตะวันออกเลยทีเดียวครับ
เรื่องนี้ทำให้ต้องคิดใหม่เลยนะคะ แสดงว่าในยุคหินใหม่ของจีน ช่วงเวลาใกล้เคียงกัน เรามีทั้งสังคมแบบมาตาสายที่ชัดเจนมากๆที่ Fujia และสังคมแบบปิตาสายที่ชัดเจนมากๆที่ปาลีกังดำรงอยู่ร่วมกันในพื้นที่ที่ไม่ไกลกันมากนัก
ถูกต้องครับ นี่คือหัวใจสำคัญเลย มันทลายภาพจำเดิมๆ ที่ว่าสังคมมนุษย์ต้องมีเส้นทางการพัฒนาแบบเดียว จากมาตาสู่ปิตา หรือว่าการทำเกษตรกรรมจะต้องนำไปสู่สังคมปิตาธิปไตยเสมอไป
อืม
ความเป็นจริงมันซับซ้อนและหลากหลายกว่าที่เราเคยคิดไว้มากครับ สังคมมนุษย์ยุคหินใหม่ในจีนมีความหลากหลายของรูปแบบการจัดองค์กรทางสังคมอย่างน่าทึ่งเลย
แล้วในภาพรวมการค้นพบที่ Fujia ถือว่ามีความสำคัญเป็นพิเศษอย่างไรบ้างคะ
Fujia สำคัญมากครับ เพราะเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งในโลกจริง ๆ และน่าจะเป็นแห่งแรกในเอเชียตะวันออก ที่มีหลักฐาน DNA ตรงๆ ชัดๆ มายืนยันสังคมมาตาสายยุคหินใหม่
ค่ะ
ที่อื่นที่พอจะเทียบเคียงได้ก็อย่างชุมชนโบราณที่ชาโคแคนยอนในอเมริกาเหนือ หรืออาจจะมีเคสจากยุโรปยุคเหล็กบ้าง แต่มักจะไม่ชัดเจนเท่าหรือเป็นช่วงเวลาที่ต่างกัน Fujia จึงเป็นหมุดหมายสำคัญที่แสดงให้เห็นว่าสังคมแบบมาตาสายไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่มีอยู่จริงและมั่นคงได้ในยุคเกษตรกรรมครับ
การที่เราเห็นความแตกต่างสุดขั้วระหว่าง Fujia กับปาลิกังแบบนี้ทำให้ต้องย้อนกลับมามองภาพใหญ่เลยนะคะว่า จริง ๆ แล้วปัจจัยอะไรบ้าง ที่กำหนดว่าสังคมมนุษย์จะเลือกระบบเครือญาติแบบไหน ซึ่งนักมนุษยวิทยาก็ได้ศึกษาเรื่องนี้กันมานาน
ใช่ครับ นักวิชาการพยายามหาคำอธิบายเรื่องนี้อยู่ตลอด อย่างใน Annual Review of Anthropology ก็มีการทบทวนปัจจัยต่างๆ ที่อาจส่งผลนะครับ เช่น รูปแบบการดำรงชีพ
ค่ะ
มีข้อสังเกตว่าสังคมที่เน้นการทำสวนครัวปลูกพืชผักรอบบ้าน ที่ผู้หญิงมีบทบาทหลักอาจจะเอื้อต่อระบบมาตาสาย
อืม
ในขณะที่สังคมที่เน้นเลี้ยงสัตว์ใหญ่หรือการทำเกษตรที่ต้องใช้แรงงานผู้ชายมากในการถางที่ หรือการควบคุมที่ดินผืนใหญ่ อาจจะเอื้อต่อระบบปิตาสายมากกว่า
ค่ะ
นอกจากนี้เรื่องการย้ายถิ่นฐาน การสืบทอดมรดก หรือแม้แต่สงคราม ความขัดแย้งก็อาจจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคมได้ทั้งนั้นครับ
แต่ก็ต้องระวังเหมือนกันใช่ไหมคะว่า การที่เราเห็นความสัมพันธ์ทางสายเลือดจาก DNA เนี่ยไม่ได้แปลว่าระบบเครือญาติในเชิงสังคมวัฒนธรรม มันจะตรงตามนั้นเป๊ะๆเสมอไป
ถูกต้องครับ นั่นเป็นข้อควรระวังที่สำคัญมาก ระบบเครือญาติหรือ kinship เนี่ย มันเป็นสิ่งที่สังคมสร้างขึ้น social construct
ค่ะ social construct
มันอาจจะซับซ้อนกว่าแค่สายเลือดทางชีววิทยา biological relatedness ก็ได้ อาจจะมีเรื่องการรับเลี้ยง การสร้างพันธมิตร หรือกฎเกณฑ์ทางสังคมอื่นๆที่ DNA เพียงอย่างเดียวบอกเราได้ไม่ทั้งหมดครับ เราต้องใช้หลักฐานหลาย ๆ อย่างประกอบกัน ทั้งโบราณคดี พันธุกรรม และการเปรียบเทียบกับสังคมอื่น ๆ ด้วย
แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไรคะ ถ้าจะกลั่นเอาแก่นสำคัญที่สุดจากการสำรวจข้อมูลของเราวันนี้ออกมาคืออะไรคะ
ผมว่าแก่นสำคัญที่สุดคือ DNA โบราณได้เผยให้เห็นความหลากหลายที่น่าทึ่งของโครงสร้างสังคมในจีนยุคหินใหม่ครับ
ความหลากหลายนะคะ
ใช่ครับ เราไม่ได้มีแค่แบบแผนเดียว แต่มีทั้งชุมชนมาตาสายที่ยืนยันชัดเจนที่ Fujia และสังคมปิตาสายที่ชัดเจนไม่แพ้กันที่ปาลีกัง ซึ่งทั้งสองรูปแบบนี้อยู่ร่วมสมัยกัน แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น และความสามารถในการปรับตัวของสังคมมนุษย์ในอดีตครับ
มันเป็นการเปิดมุมมองใหม่ ๆ ให้เราเห็นว่าอดีตไม่ได้เป็นเส้นตรงอย่างที่เราเคยเข้าใจกันมานะคะ
ใช่ครับ และผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อนะครับ การมีอยู่ของ Fujia ที่เป็นสังคมมาตาสายที่มั่นคงและดำรงอยู่ได้ยาวนานในยุคเกษตรกรรมเนี่ย มันกำลังท้าทายความคิดที่ว่าสังคมปิตาธิปไตยคือจุดหมายปลายทางที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ หรือเป็นรูปแบบที่ดีกว่าหรือเปล่า
เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ แล้วยังมีรูปแบบสังคมมนุษย์แบบอื่น ๆ อีกไหมที่แตกต่างออกไป ที่ยังคงซ่อนตัวอยู่ในชั้นดิน รอคอยให้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ใหม่ ๆ มาช่วยเปิดเผย ความหลากหลายที่เราเพิ่งเริ่มมองเห็นนี้ มันบอกอะไรเล่าเกี่ยวกับธรรมชาติของมนุษย์ ความสามารถในการสร้างสรรค์ และการปรับตัวที่น่าทึ่งของสังคมเราตั้งแต่ยุคแรกเริ่มค่ะ
นั่นคือปริศนาที่รอการค้นพบต่อไปครับ มันยืนยันว่ามนุษย์เรามีความสามารถในการสร้างวิถีทางสังคมที่หลากหลายได้อย่างน่าอัศจรรย์ เพื่อตอบสนองต่อเงื่อนไขและสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันไปนะครับ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจและสร้างแรงบันดาลใจให้ค้นหาต่อไปจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของการสำรวจข้อมูลเชิงลึกของเราก็หมดลงแล้วนะคะ แต่เรื่องราวและความลับจากอดีตยังคงมีให้เราติดตามกันต่อไปอย่างแน่นอน พบกับการเจาะลึกเรื่องราวอื่น ๆ ได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ